ตลาด พามาชมตลาดของป่ากันครับ ขายเห็ด เห็ดเอียงนี่แม่นี่
เห็ดเผิ่ง
อ๋อเห็ดเผิ่ง อ๋อเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้
ไปเลย
ไข่มันแดง
ป้าดงดิ
คือมีแต่ไข่ฝากแม่
จ้านี่มันเป็นไข่
อ๋อ
สีหน่อย
มกเท่าไหร่เนี่ยแม่
ห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อห้าสิบบาท
เอาแกงใส่เห็ดใส่ผักหวานก็ได้
ใส่ป่าเนาะใส่ต้มปลา
ก็มาก็มาเอาไม่ดอกดอกมันบ่มีมันให้แต่มาแต่เงา
เก็บไว้กลมมาดูล่ะไม่เคย
เก็บกลมมาดู
จ้า
เก็บตะไคร้ดอกมันดอกมัน
โอ้เห็ดตะไคร้
เออไปให้อันเอ้ยได้ไป ละเออ
แมงขับ
ห้าสิบบาทจ้ะ
นี่เอาแม่ห้าสิบบาท
มีอย่างยี่สิบห้าตัว
อ๋อ
ตรงนี้แปดสิบบาทสองจานร้อยห้าสิบอันนี้สองจานห้าสิบบาท
เออเห็ดไม่ได้เห็ดงามๆ ไม่ได้เห็ดตะไคร้จุ่มๆเลยพี่น้อง
พักออกไปข้างในไม่ใช่เขาบ่ค่อยสิได้เอ็ดกัน
ทอดตะกแตนแมงหน้าแมงขับไอ้เด้ อ๋อถุงจากบ้านนี่แม่ โอ้ เพิ่นไปหาหรือเพิ่นเลี้ยงซุมื้อนี่แม่อ๋อ
ฝากค่ะ
ครับ โอ้ก้อยเนาะ
ไปทอด
ก้อยก้อยเอาไปก้อยยังแซ่บละ อันนี้ทอดตะกแตน ตลาดของป่าครับพี่น้อง ตลาดของป่า ของป่ากาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
พี่ควรนะพี่ควรสิ
เส้นลายเป็นเห็ดครับนี่ นี่ของหากินยาก หมาก หมากอีหยังในแม่นี่
หมากพี่ควรจ้า
หมากพี่พวน อ๋อ
หมากพี่ควร
มันหวานบ่แม่
มันจะเปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานคือกันกับสับปะรด
หนัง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 ร้านหนัง ขายหนัง
หวานค่ะ
โอ้บักเมากะไร หอยหอยหอย
เจ้าเรา ใจ
<laughs>
เฮ็ดหาสิบบาทค่ะ ตะไคร้เลยนึงค่ะ
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้โอ้คนก็หลายอยู่เดะยามเที่ยง ไม่ได้ของป่าเลยครับพี่น้อง ส่วนหลายเป็นอาหารป่าตามฤดูกาล ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เบนค่ะ
บักเบนบักเบนก็บักสมหม้อที่แม่ สมหม้อก็มี
เอากูกระทิมใส่แข็งเอาไปเพื่อสิไปกินมันก็เน่าเป็น จะใส่น้ำแข็งแล้วจะเอาน้ำแข็งขูดอีกเทื่อนึง เอาเอาลงแล้วบัดนี้กูก็ม้วน
โอ้ยทอดตั๊กแตน
แหม ไว้ตั้งสั้นกูเฮ็ดตลอดนี่ล่ะอย่ามันเน่า เป็นน้ำแตกแตก
ตลาดของป่าตามฤดูกาล
โฟมไอใส่ชีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่กี่ปมสุกไปครับเนี่ยทอดไป
อันนี้ตัวโซนอันตัวทอดอ่ะ
อ๋อ อันนี้มันยังครับลูกต้อป่ะเนี่ย ตองน้อยๆจักบาทครับเนี่ย
สามกล่องร้อย
สามตองร้อยโอ้ ลูกต้อสามตองร้อย
แม่นค่ะ
ที่โป้มันอัน
ห้าสิบบาทจ้ะ
อันนั้นสุกเนี่ยวะเอาเอา จากจานนะครับห้าสิบบาท
ข่อยมีนี่ข่อยกระเด็ดกับร้านไผ่ <laughs> ร้านไผ่เด็ดซอย
โอ้ไป
เอาไว้งามเลยค่ะตัว
เอาไปแกงใส่
เมียนเจียงให้เราไม่สมแซ่บอ่ะ
น้อยไม่สมเนาะ
อันนี้หนึ่งมัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่เสียเด้เห็นบ่
บ่เสียค่ะไอ้จ้ะแม่น
เฮ้ยเอาเอานี่ร้อยเอาร้อยหนึ่ง นกอีหยังครับเนี่ย
นกไก่หน้าอะ
โอ้นกเลยนะ นกเป็นนาธรรมชาติได้เลี้ยง
แม่นผีไก่หน้าธรรมชาติ
<laughs> หรือว่ามันเลี้ยง
บ่ โฟมสดเอาปะคะ
คือผมทอดเอาอันนึง นี่ดักแด้ก็มีครับพี่น้อง
ซื้อหยังบ่ได้ซื้อ
ดักแด้ก็มี คนหลายที่ตลาดมาเนี่ย ผมมาย่ำเที่ยงครับตอน
ยังยังอยู่ที่
เป็นจักบาทครับ
ร้อยห้าสิบไอ้
ร้อยห้าสิบ ครับ
จ้า
ได้ละ ต่อกับจิโปมฮะ ซื้อไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ได้ จ้า
หนังวัวหนังวัว
หนังวัวค่ะ
หนังวัวเอ็นแก้วโอ้เดี๋ยวกลับมาเอาเอ็นแก้ว นี่นะ
เฮ้ยอย่าไปโง่ทำดื่มมันไปแล้ว
โอ้หน้านี่มีแต่เห็ดกับแมงขับเลยเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดกับแม่งครับค่ะ
แมงขับอยู่ดงเฮานี่บ่แม่
แม่นจ้ะ
อ่า ถุงจักบาทแม่ถุงไง
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย
งามดี
ป้าผู้ไปหาก็หาเก่งเนาะ <laughs> มันเลี้ยงได้ไปเสมอนี่
บ่จ้ะ
เพราะมีผู้เลี้ยงนำเนาะแม่เนาะเห็นแต่เพิ่นเลี้ยงตะกแตนนึกว่ามันเลี้ยงแล้ว โอ้หอย หอยเดือ หอยหวานบ่ หอยอิหยังครับแม่
ไปเดือ
หอยเดือ หอยเดือหอยเดือหอยเดือ ผีแมงครับ
เสือต้มจ้าหมักคุณกวนค่ะ
มีแต่ของป่าเลยครับพี่น้องแบบสมหม้อก็มี บักขามน้อยเพิ่นเฮ็ดไว้ พร้อมแจ่วพร้อมพร้อมจิ้นเลย พร้อมกินสดเลย
ไข่เลยตัวนี้ลาย อยากได้เห็ดไข่ก็เอาเห็ดไข่ได้
อ่าบางร้านนี่ เพิ่นต่อไข่ต่อกัน อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่อันนั้นสองร้อยค่ะ
นี่หวายหวายก็มีแต่หวาย ต้นงามๆแม่ร้านนี่ของมีแต่เห็ดตะไคร้เด้
สามจานร้อยจ้า
มีแต่เห็ดไข่เบิดเลยมาแม่
แต่ไข่ล้วนๆจ้าไข่ดูก็มีหวาน แต่ละปลาบ่คือกันสีบ่คือกัน
<laughs> โอ้ ปาด
ไข่งามๆจ้าเห็ดไข่เห็ดก็โน
มีแต่ดอกจุ่มๆเลย
เห็ดผึ่งเห็ดร่วม
ไปไต่ยามใดแม่คือได้จูบหักแน่แต่
ขึ้นนะล่ะ
โอ้ถ้ายังบ่เช้าบ่ทันดอกเนาะมันบานเบิดเนาะ
เนี่ย
ปา
ท่านคน
ดเบิ่งเห็ดตะไคร้
ไต่จะซุ่มไปไต่เอาละ
อยู่โคกบ้านเฮานี่บ่แม่เนี่ย
โขกบ้านเฮาก็มีโขกไก่ตืบ
อ๋อ
โอ้ยไม่รู้ว่าเห็ดใครเยอะจังเลย
จ้าเห็ดไข่เห็ดไข่จ้า
เห็ดไม่มีเจ้าของไม่รู้ว่าเห็ด
เลือกเอาได้จ้า
มีแต่เห็ดตะไคร้
ไข่ตรงค่ะเห็ดไข่ ไข่ตรงไข่เข่าจ้า
อันนี้ ไข่เข่า โอ้ตลาดมีซุแนวประมาณนี้เครื่องครัว กลับไปเฮ็ดกินได้เลยครับพี่น้อง ส้มปลาก็มีส้มปลา
ไข่ด้วยค่ะ แต่ว่ามันแค่แข็งแข็งทอดที่แม่กิน มันบักลายนี่เนียนลงใหม่
สมมอ ซื้อซอยยายนะ อันไหนมันแซ่บแม่
ขายบ่สิก็ได้ขายเช้านึงเป็นเสื้อสติ
นะซื้อสมมอซอยยายกัน ปลูกเองว่ายายสมมอ บ่ <laughs> ได้ว่ามันปลูกเอง
ข้าวโพดนะนี่จ้า
ข้าวโพด อืมแบ่งยี่สิบไปใส่เนาะ นะครับแม่ โอ้ซื้อแมง ครับอ่า เป็นก้อยแมงครับ ของหายากๆก็มีที่หอยเดือ เขาไปหาอยู่น้ำโคกบ่พอเด้อหอยเดือนี่
ยำปีแซ่บๆค่ะเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
ตัวนี้รวมค่ะเป็นจอกเอ็นแก้วนี่หนังค่ะชิมมันเลยค่ะ
เอ็นแก้วนี่เขาไปเฮ็ดหยังหนอไป
ต้มยำ
ต้มยำบ่ครับ
แม่นค่ะของชีสก็ได้
เอ็นแก้วเอ็นแก้ว
อันนี้จะหนังเข้าไปย่ำไปก่อนทอด
นี่ชิมก็ได้เด้อชิมได้เยอะมั้ยครับ
ชิมเลยค่ะ
มือจับได้บ่
มือจับหยิบชิมเลย
ว้าย
น้ำจิ้มเลย แก้ว
อืม
ต้มดีแล้วค่ะต้มสี่ชั่วโมง กินกับน้ำจิ้มจะมีรสชาติ
เออเอ็นแก้ว
จ้ะเป็นเอ็นแก้วค่ะ
แซ่บ เอาเอาเอานี่ห้าสิบบาทครับ
เอาเป็นแยกน้ำจิ้มนะจ๊ะหรือเอามีน้ำจิ้มเลย
เอาเอาแยกก็ได้ครับ
จ้ะ
ซื้อให้แม่เฒ่าแกงเซ ผักขี้เหล็ก อันนี้มันเป็นหยังครับเนี่ย
อันนี้เป็นเล็บวัวค่ะ
อ๋อเป็นเล็บ
วัวเล็บวัวค่ะ เป็นขากัดมันค่ะ
ครับ
จะบ่มีกระดูกตัวนี้จะเป็นเอ็นแก้วค่ะ จะบ่มีกระดูก
อืม
เอาไปขั้นส่งต้มยำต้มแซ่บ
อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดเป็นขั้นสมใส่หน่อไม้สมเอ้ย
แม่ ค่ะ
ใส่สมผักไอ้อ๋อ
เป็นส่งตีนจากวัว
ครับผม
วายเด้อค่ะเด้อวายเฮ็ดที่แกงนะคะ
ไปละตลาดของป่ามือ
เจ๊ยังได้หมุนตะกะเตน เขาได้ทับพีมาอยู่ว่ะ
ช่วงนี้สิเห็นเห็ดกับ แมงคับหลาย ถ้าเลาะเบิ่งตลาดของป่า
เดี๋ยวนี้จะมันไปยังมานะมันมาบ่ทัน
ตลาดดงนาแนงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตลาดของป่า
มันมาอย่างง่าย
บักเมา บักเมาใหญ่เด้
สี่สิบบาท
เมาใหญ่ โซนนี้เป็นโซนผลไม้ ตามฤดูกาลบักเมากับบัก บักเมาบักสมมอ บักพริกพวน
ร้อยเศร้าจ้าบนหนึ่งร้อยเศร้าจ้า ร้อยเศร้าบนหนึ่ง
ได้แล้วของกินเฮา
จ้าจานละเจ็ดสิบบาทจ้า โอมแม่ใส่ขี้แล้ว